สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโวอีกแล้วนะครับน้องๆน้องๆก็ดูดิครับข้างหน้าพี่มันคืออะไรอะ น้องๆดูว่ามันสวยขนาดไหนอะ นี่คือท่อ X-Max นะครับ X X Max นะครับน้องๆนี่คือท่อตัวใหม่ของพี่นอยเลยนะครับผมชื่อว่า Daivo Special Limited Edition นะครับผมสำหรับ X-Max นะครับเป็นตรงรุ่นสำหรับ X-Max เลยนะครับตัวนี้ก็วัสดุเป็นไทเทเนียมทั้งหมดเลยนะครับน้องๆน้ำหนักเบามากนะครับผมดูสวยขนาดนี้น้องๆดูตัวนี้นะครับเป็นวัสดุไทเทเนียมตั้งแต่คอจนถึงปลายเลยนะครับผมคือแบบเป็นวัสดุไทเทเนียมหมดเลยนะครับน้ำหนักเบามากๆนะครับตัวนี้ทำมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมไม่ใช่ใหม่ล่าสัตว์นะครับผมน้องๆแล้วดูโลโก้ตรงนี้นะครับพี่น้อยก็ยิงเลเซอร์ด้วย
Okay.
Daivo Limited Special Limited Edition นะครับผม ถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับน้องๆก็วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับตัวนี้คือชิ้นงานที่เป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งกับรถ X-Max และท้ายคลิปผมจะเบิ้ลเสียงให้ฟังด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันว่าเสียงมันจะเพราะขนาดไหนนะครับผม
Okay.
นี่นะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับหูเชื่อมนะครับผมตัวนี้เลยจะเป็นหูเชื่อมไทเทเนียมนะครับตัวนี้นะไม่ขาดแน่นอนนะครับวัสดุไทเทเนียมตรงนี้หนามากๆนะครับไม่มีการทะลุออกจากด้านหลังแน่นอนนะครับใยแก้วคุณภาพแน่นอนนะครับผมแล้วก็อายุการใช้งานอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ห้าพัน โลนะครับผมทำไมผมถึงบอกว่า สี่ถึงห้าพัน โลจริงๆจริงๆมันอยู่ได้นานกว่านั้นนะแต่ว่าผมอยากให้เปลี่ยนประมาณระยะประมาณเนี้ยสี่ห้าพันโลเปลี่ยนทีนะครับสำหรับใยแก้วตัวนี้เพราะว่า X-Max เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความร้อนสะสมที่เครื่องค่อนข้างเยอะแล้วก็ความร้อนสะสมที่ท่อเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนใยแก้วอย่างตรงเวลานะครับสัก สี่พัน กิโลเปลี่ยนที ห้าพัน กิโลเปลี่ยนทีส่งมา service กับทางเราได้เลยนะครับผมนะรูตรงนี้นะครับรูไส้ด้านในนะครับจะเป็นไส้ขนาดสองนิ้วนะครับทางเข้าตรงนี้ก็เป็นขนาดสองนิ้วนะครับคอไทเทเนียมก็เป็นขนาดสองนิ้วนะครับคอบอมเป็นคอขนาดสองนิ้วนะครับตรงนี้นะครับผมนะก็ตรงนี้เราจะมียางรองไปให้ด้วยนะครับเพราะว่าของรถเดิมถ้าไม่มียางรองตัวนี้คือไอ้ตรงหูที่สำหรับยึดกับตัวรถนะครับมันเป็นสีดำมันอาจจะถลอกได้นะครับตัวนี้ผมก็เลยใส่หูยึดมาให้ด้วยนะครับผมอ่าตัวนี้ก็รับรองว่าคุณภาพแน่นอนนะครับเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับสมกับราคาแน่นอนนะครับนี่นะครับผมให้ดูด้านหลังนะครับหูยึดของเรานะครับหนามากๆนะครับผมนี่ให้ดูตรงนี้ความหนาดูมันหนามากๆเลยนะครับผมคืออาการที่จะขี่ไปแล้วท่อทะลุท่อแตกออกมาหรืออะไรเงี้ยโอกาสแทบจะไม่มีเลยครับถ้าใยแก้วไม่หมดนะครับถ้าใยแก้วหมดความร้อนมาสะสมที่ท่อนะครับจะมีโอกาสที่จะทำให้ท่อทะลุได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นข้อที่ควรระวังนะครับผมคือควรที่จะเปลี่ยนใยแก้วสม่ำเสมอผมอยากให้มองใยแก้วให้เป็นเหมือนการ
Okay. Okay.
เติมน้ำมันเครื่องนะครับ service น้ำมันเครื่องพอถึงระยะมันก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับไม่ควรที่จะดันทุรังใช้ไปต่อเครื่องก็อาจจะพังได้ท่อก็เหมือนกันครับถ้าใยแก้วหมดแล้วยังดันทุรังใช้ต่อไปก็มีโอกาสที่ท่อจะเสียหายได้นะครับก็แนะนำว่าควรหมั่น service ให้ตรงเวลานะครับอืมลั่นได้ก็ต้อง
Okay.
service ได้นะครับผมปะเดี๋ยวเรามาลองใส่ X-Max ของ Admin Earth กันเลยดีกว่าครับอุปกรณ์มีง่ายนิดเดียวนะครับติดตั้งเองได้ที่บ้านเลยครับเอาละครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับผมก็จะมีไม่เยอะนะครับผมสามชิ้นนะครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นก๊อกแก๊กบล็อกนะครับจะเป็นบล็อกนะครับเบอร์สิบสองนะครับผมอ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ดึงสปริงนะครับจะมีแถมไปให้นะครับผมแล้วก็ตัวเบอร์สิบสองนะครับไขที่คอด้านหน้าเป็นคอสูบด้านหน้านะครับผมเอาละครับผมตอนนี้เราก็นี่นะครับท่อ
Okay.
full ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะยกชุดเดิมออกก่อนนะครับตัวนี้เป็น Daivo เอช
Okay.
พี นะครับก็ยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับคอ full จะเป็นไทเทเนียมส่วนปลายจะเป็นสแตนเลสแต่เคลือบผิวสีไทเทเนียมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปลาย
Okay.
Daivo เอช พี นะครับปลายตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุคาร์บอนนะครับผมตัวนี้ก็ยังมีขายอยู่อันนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับส่วนตัวท็อปของเราก็คือตัวนี้ครับ Daivo Special Limited นะครับผมตัวนี้เลยอืมมาเดี๋ยวเรามาลองถอดกันเลยดีกว่าครับผมถ้าที่บ้านมีอุปกรณ์แค่นี้นะครับผมก็สามารถถอดเองได้ใส่เองได้เลยครับง่ายๆครับผมผมถอดให้ดูนะครับส่วนคอท่อนะครับต้องนอนถอดนะครับผมมันจะมีช่องดักอากาศนะครับผมเราก็เอาบล็อกเข้าไปที่ช่องเลยนะครับแล้วก็ไขเลยครับผมโอเคตอนนี้เราไขออกมาแล้วนะครับสองตัวนะครับผมนี่นะครับวันนี้ลงทุนนอนให้ดูเลยนี่ครับไขออกมาแล้วสองตัวแล้วก็เราก็มาไขตรงนี้อีกสองตัวนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมอึ๊สก็วันว่างๆอะครับก็วันว่างๆอะครับถ้าไม่ว่างก็ไม่มาทำอะครับเราก็ใส่บล็อกเข้าไปแล้วก็ถอดเลยนี่นะครับเราก็ถอดตัวบนออกก่อนนะครับผมถ้าถอดตัวล่างออกเดี๋ยวมันจะหล่นนะครับ
Okay. Okay.
จับประคองท่อไว้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับโอเคตอนนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับผมทั้งคอท่อแล้วก็ปลายท่อนะครับผมลืมบอกไปว่าที่คอสูบนะครับมันจะมีปะเก็นตัวนี้ด้วยนะครับก็ต้องใส่ให้ตรงนะครับผมจะยากแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลยนะครับผมก็คือต้องเล็งแม่นๆแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวชุดนี้เราก็เก็บนะครับ Daivo เอช พี โอเคอ่ะนี่แหละครับผมน้องๆก็ผมแนะนำนะครับให้ทาจาระบีนิดนึงนะครับเพื่อแปะไปที่เสื้อสูบก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้มันหล่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการใส่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าชุดนี้เบามากนะครับดูนิ้วก้อยนิ้วเดียวดูมันเบามากๆเลยนะครับวัสดุไทเทเนียมเนี่ยสุดยอดแล้วก็ระบายความร้อนดีด้วยอย่างรุ่นนี้รถมันร้อนไวนะครับสะสมความร้อนไว้เยอะนะครับผมก็แนะนำว่านี่แหละใส่ตัวไทเทเนียมตัวนี้จบเลยครับผมเมื่อกี้ผมก็นอนใส่คอไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็มายึดน็อตสองตัวตรงปลายท่อแค่นั้นเองนะครับง่ายนิดเดียวนะครับตัวนี้จะมียางรองไปให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ของเดิมมันเป็นรอยนะครับผมเมื่อกี้ผมใส่แค่หลวมๆไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไขให้มันแน่นก่อนไม่ยากครับแต่ว่าต้องนอนใส่นะครับตรงนี้ตอนนี้นะครับเราก็ไขคอแน่นแล้วนะครับผมก็มาไขปลายท่อได้เลยนะครับผ
Okay.
มบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับผมแล้วก็วัสดุไทเทเนียมนะครับเวลานิ้วเราไปโดนนะครับมันจะเป็นคราบนะครับก็ง่ายๆเลยใช้ทินเนอร์เช็ดนะครับผมมันก็จะทำให้คราบพวกนั้นออกนะครับหรือว่าถ้าบ้านใครไม่มีนะครับง่ายๆเลยก็เอาซันไลต์มาล้างเลยครับเหมือนล้างจานเลยครับก็เอาน้ำเปล่าลงแล้วก็ซันไลต์ถูถูถูแล้วก็น้ำเปล่าราดอีกทีเอาผ้าแห้งเช็ดนะครับก็ออกเหมือนกันนะครับวัสดุไทเทเนียมจะต้องดูแลเอาใจใส่มันนิดนึงนะครับผมจะแบบปล่อยปละละเลยเหมือนสแตนเลสไม่ได้นะครับมันจะหมองนะครับสีมันจะไม่สดนะครับผมบางคนรับท่อไปปุ๊บเอ้ยบอกว่าใช้ไปสักพักหนึ่งทำไมสีมันไม่สดแล้วอะไรเงี้ยก็คือเราไปจับจนมันเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำจนมันหมองนะครับผมก็เป็นข้อควรระวังนะครับสำหรับไทเทเนียมถ้าอยากให้สีสดใหม่อยู่อย่างนี้ตลอดไม่ต้องไปโดนมันดีที่สุดครับผมลืมบอกไปนะครับมันจะมีบูทรองตัวนี้ด้วยครับรองยางนะครับผมเพื่อว่าให้ยางมันไม่บี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับใส่เข้าไปเมื่อกี้ผมลืมไปเลยถอดออกมาใส่เนี่ยพอใส่แล้วลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ
Okay.
แล้วหลังจากนั้นก็ไขได้เลยครับไขเข้าไปเลยอืมเอาละครับผมตอนนี้โอ้โหท่อก็แบบ บอกเลยว่าสวยจัดเลยน้องๆลองดูภาพแบบไกลๆหน่อยดิว่ามันสวยขนาดไหน จับจับเดี๋ยวทินเนอร์มาเช็ดพวกรอยนิ้วมือหน่อยสิแล้วเดี๋ยวเราจะลองออกไปเบิ้ลข้างนอกดูนะคะว่าเสียงมันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องลองขี่ดูด้วยนะคะว่าเสียงตอนวิ่งมันเพราะขนาดไหนนะครับผม
Okay.
ชุบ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 นี่ครับผมเช็ดไปทางเดียวกันนะครับผมสำหรับทินเนอร์นะครับมาคาบมันก็จะออกหมดเลยนะครับผมสวยจัดวู้ มาเอี่ยมไปออกไปลองกันเลยดีกว่าครับผมไป ตอนนี้นะครับเราออกมานอกสถานที่แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็อยู่ลานกว้างมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเบิ้ลเต็มที่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเบิ้ลให้ฟังทั้งเสียงแบบใส่จุกลดเสียงแล้วก็ไม่ใส่จุกลดเสียงเลยนะครับแต่ว่าท่อตัวนี้ผมไม่ไม่แนะนำให้ใส่จุกลดเสียงนะครับเพราะว่าท่อตัวนี้เป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับผมไม่อยากให้อะไรมันมาตันทางไอเสียเพื่อที่จะให้ความร้อนมันสะสมอยู่ที่ปลายท่อนะครับมันอาจจะทำให้ใยแก้วหมดไวมากๆนะครับผมก็แนะนำว่าไม่ต้องใส่ดีกว่าครับเพราะว่าเสียงตัวนี้ค่อนข้างแน่นนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับไป
Okay.
ไปครับเดี๋ยวเราลองฟังเสียงตัวใส่จุกลดเสียงกันนะครับ มาครับผมเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับว่าพอขี่ออกไปแล้วนะครับเสียงมันจะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวตากล้องมาฝั่งนี้เลยโอเค เป็นไงกันบ้างครับผมโอ้โหผมบอกเลยว่าเสียงค่อนข้างแน่นนะครับผมแล้วก็ออกเป็นลูกเป็นลูกนะครับผมแล้วก็เวลาเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าเสียงมันดังเพราะนะครับผมแบบไม่ได้ลั่นแบบแป๊ดแป๊ดแบบแป๊ดแป๊ดอ่ะเออมันมันออกแน่นๆทุ้มๆนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ
Okay.
Daivo Racing Shop นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับทั้งเซ็ตเลยตั้งแต่คอฟูลจนถึงปลายท่อนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง
Okay.
Daivo Racing Shop นะครับหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะครับหรือสามารถติดต่อที่ร้านตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ Mix Motorbike เชียงใหม่นะครับประสูตรภูเก็ตนะครับผมแล้วก็ฟูรินะครับผมที่แครายนะฟูริช็อปที่แครายนะครับผมแล้วก็ถ้าสะดวกมาที่ร้านผมก็มาได้ที่ลาดพร้าววังหิน
Okay.
สามสิบสี่ ครับบริการติดตั้งให้ฟรีจัดส่งให้ฟรีนะครับผมวันเดียวถึงเท่านั้นอย่ารอช้านะครับผมทั้งหมดแล้วผมบอกเลยว่ารอนานมากๆนะครับโอเคไว้ยังไงคลิปต่อไปเจอกันครับน้องๆฝากกดไลค์กด
Okay.
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ
Take it easy.